สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้แอปพลิเคชันจองคิวออนไลน์ของโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ อันนี้ก็จะนำเสนอในรูปแบบของระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ครับก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ต้องมาดาวน์โหลดโปรแกรมกันก่อนนะครับ โปรแกรมมีชื่อว่า NeoQ นะครับ ก็เข้าไปที่ Google Play นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า NeoQ นะครับ NeoQ ครับ ตัวนี้นะครับ ก็เลือกเลยครับ ครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้ก็เลือกติดตั้งนะครับ ใช้เวลารอสักครู่นะครับ เครื่องก็อยู่ระหว่างทำการติดตั้ง ครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยครับ หรือจะไปดูที่ Desktop ก็ได้นะครับ ครับ ก็จะอยู่ที่โปรแกรมนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามาครับ ครับ เมื่อเปิดโปรแกรมเข้ามานะครับ รอสักครู่นะฮะ เครื่องทำการโหลดเนื่องจากเพิ่งติดตั้งนะครับ ครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ผู้ใช้งานก็เป็นเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ก็ใส่เลขของเรานะครับ ทั้ง user และ password ครับ เหมือนกัน แล้วก็เลือกโรงพยาบาลนะครับ ครับ ก็ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ ทั้ง user และ password นะครับ แล้วก็เลือกโรงพยาบาลนะครับ อันนี้ก็เลือกเป็นปากช่องนานานะครับ ปากช่องนานาอ๋อ นี่ครับ เจอละ โรงพยาบาลปากช่องนานาครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบครับ ครับเมื่อเข้าสู่ระบบก็จะเจอนะครับ อันนี้เป็นนายทดสอบนะครับ เราใช้ ไอ ดี ของคุณชื่อทดสอบนะครับ เข้ามาสามารถดูอะไรได้บ้างครับ ดูข้อมูลส่วนตัวนะครับว่าเรามีข้อมูลส่วนตัวอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลทั่วไปสิทธิการรักษานะครับ ว่าใช้สิทธิ์อะไรครับ สามารถดูได้นะครับ แล้วก็ตารางนัดนะครับ ถ้ามีนัดเราก็สามารถดูได้ว่าเรามีนัดวันไหนนะครับ จองคิวนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถจะจองคิวได้ เช่น ตอนนี้ที่เราเปิดให้บริการแล้วก็คือ งานของตรวจโรคทั่วไปนะครับ เราก็สามารถเลือกตรวจโรคทั่วไปนะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับ แล้ววันที่ที่เราต้องการจองนะครับ เราก็เลือกคลิกดูนะครับ ว่าเราจะจองวันไหนนะครับ เลือกวันเลือกอะไรเสร็จแล้วก็กดยืนยันไปนะครับ สมมุติผมเลือกวันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็กดตรวจสอบข้อมูลนะครับ ครับ ก็จะมีให้เลือกช่วงเวลานะครับว่ามีช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ ผมคิดว่าผมจะไปช่วงบ่ายสะดวกสะดวกนะครับ ช่วงเช้าผมอาจจะมีภารกิจ ผมก็เลือกเป็นช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็เลือกครับ แล้วกดยืนยัน ครับ เครื่องก็จะออกบอกว่าจองคิวสำเร็จแล้วนะครับ ได้หมายเลข คิว เค หนึ่ง นะครับฉันว่าเสร็จแล้วในวันพรุ่งนี้ครับ ผมก็จะไปที่โรงพยาบาลปากช่อง แล้วก็ไปยื่นใช้สิทธิ์ในการตรวจนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูในการเช็คอินนะครับ ในการยืนยันตัวเองนะครับ จริงๆเราสามารถเช็คอินได้จากที่นี่นะครับ ในระบบเช็คอินนะครับ แต่ตอนนี้เราเราเรามีที่ตู้ครับ เดี๋ยวเราไปเรียกเลือกที่ตู้ได้ครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตู้ครับ อันนี้ผมขอแนะนำเรื่องการติดตั้งโปรแกรมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ